สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ มาดูราคาทองคำกันวันนี้มาช้านะคะ เพราะว่าติดภารกิจนั่นเองนะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ ราคาทองคำหลังจากเมื่อวานแบบว่า โอ้โห บินไปสู่ฟากฟ้าแล้วมันยังอยู่โซนข้างบนอยู่แถวแถวเดิม ยังไม่ไปไหนนั่นเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันต่อว่าราคาทองคำจะบินต่อไหม หรือว่าจะแบบเทขายทำกำไรแล้วนั่นเองนะคะมุมมองของ Time Frame Daily นะจ๊ะทุกคนทะลุขึ้นไปทุกแนวทำ New High ใหม่ล่าสุดอยู่ที่บริเวณราคา สองพันยี่สิบห้า นะ ประมาณนี้นะ ดูทำใหม่แล้วล่าสุดเนี่ย <laughs> จะย่อหรือจะย่อนะ โอเค เห็นสัญญาณ over ใช่ไหมคะ ที่ Time Frame Daily เพราะฉะนั้นเนี่ย การเอ่อเล่นฝั่งขา buy หรือว่าตาม buy แถวๆนี้ก็ยังยังดูแบบ น่ากลัวอยู่เหมือนกัน เผื่อเขาเปลี่ยนใจหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูทรงก่อนเนาะ แรงซื้อแรงขายนะ แรงซื้อ มาเต็มนะวันนี้สำหรับ Time Frame Daily แรงขายนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ แต่ว่าใน Time Frame ย่อยเนี่ยเราต้องไปเช็คกันอีกทีนะคะ แล้วก็ถ้าดูของมุมมอง Time Frame Daily ทะลุกรอบราคา Resistance สองพันสามร้อย ของกรอบ Daily ขึ้นไปแล้วเนี่ย ตัวนี้จะ turn เป็น Support นะคะ สองสาม สองพันสามจุดสองศูนย์ นะคะ แล้วก็ถ้ามันขึ้นต่อไปอีกนะคะเผื่อมีปัจจัยหนุนให้บินต่อนะคะโบยบินไปสู่ฟากฟ้า ไปไหนต่อ โอ้โห ทำ New High ใหม่ไปเหอะพี่ อะไรอย่างเงี้ย ใกล้ถึงแล้วนะคะ เพราะว่ารอบ เอ่อ ขึ้นไปครั้งล่าสุด สองศูนย์เจ็ดศูนย์จุดสามหก เนี่ย เป็นระดับ resistance ระดับ monthly เลยนะคะทุกคน ระยะทางอีกไกลไหมเนี่ย เป่าปูดไปทีเดียวจะถึงไหม อีก สี่พัน กว่าจุด โอ้โห ก็ดูเป็นไปได้อยู่นะ ถ้ามีตัวกระตุ้นนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังอยู่ทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างโอเวอร์อย่างที่บอกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าดูที่ Daily น่ะ Support ใกล้สุดคือ สองพันสามร้อย Resistance ใกล้สุดของมุมมอง Time Frame Daily คือ สองศูนย์เจ็ดศูนย์จุดสามหก นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันของเรานั้นเลยขึ้นไปนิดหน่อยนะ เป็น สองศูนย์เจ็ดสองจุดแปดเจ็ด นะจ๊ะ โอเค ขึ้นได้แบบ โอ้โห มโหฬาร เคยขึ้นไปสุดๆ เออ ยังไม่ใช่ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ใช่ไหม ขึ้นไปก่อนหน้านั้นนะ นี่ all time high ของเขาเนี่ย มาลุ้นกันว่ามีโอกาสทำ all time high หรือเปล่านั่นเองนะครับ all time high ใหม่ ที่เคยขึ้นไปครั้งนู้นก็แถวๆนี้แหละ สองศูนย์เจ็ดห้า ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ขึ้นไปเบรก สองศูนย์เจ็ดศูนย์ แหมเฉียดกันนิดเดียว รอบนี้จะขึ้นไปเฉียดอีกหรือเปล่า หรือว่าทำสถิติใหม่เลยเนี่ย ก็ต้องติดตามกันนะคะ โดยเฉพาะข่าวนอกตารางแล้วก็กระแสที่ทำให้นักลงทุนช่วงนี้หวั่นไหวนั่นเองนะคะ เพราะว่าปัจจัยในตลาดนั้นเยอะมากเลยทีเดียว สับสนวุ่นวายกันไปหมดเลย โอเค มาดู time frame สี่ชั่วโมงเลย Time frame สี่ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้กรอบราคาเซตตัวอยู่ระหว่าง สองศูนย์สองสี่จุดแปดห้า นะคะ แล้วก็กรอบล่างอยู่ที่ หนึ่งเก้าเจ็ดหกจุดแปดสาม ความกว้างของกรอบราคานี้ก็ประมาณ สี่พัน กว่าจุดเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าติด resistance นี้นะคะ คือไปแล้วไม่ผ่านเนี่ย ก็ support ใกล้สุดอยู่ตรงนี้นะ สองพันสามร้อย นะ ถัดลงมานะคะ ถัดลงมานะครับ สองศูนย์เจ็ดเก้า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถัดลงมาอีกคือ หนึ่งเก้าเจ็ดหกจุดแปดสาม กรณีที่ เอ่อ เมื่อคืนราคาวิ่งขึ้นแถวๆนี้แหละจ้ะ ประมาณ เอ่อ หนึ่งเก้า เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูใน time frame ย่อย ก่อนที่จะพุ่งขึ้นน่ะ แถวๆนี้เลยนะจ๊ะ หนึ่งเก้าแปดแปด แถวๆนั้นเนาะ แล้วก็พุ่งขึ้นไปติดอยู่ตรง สองศูนย์สองสี่ หลายคนน่าจะรู้แล้วล่ะว่าปัจจัยอะไรทำให้ราคาทองคำขึ้นนะครับ เล่าให้ฟังอีกนิดหนึ่งก็ได้ ก็คือช่วงข่าวที่ประกาศตัวเลข Opening Job ของ ยู เอส เอ นะคะ มันออกมาต่ำที่สุดในรอบ สอง ปีนะคะ ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยวิตกกังวลไปก่อนล่วงหน้าเกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องของภาวะ recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอยนั่นเองนะคะ เล่นประเด็นใหม่ไปเลย อย่างนี้เลย ประเด็นเก่าขุดมาเล่นใหม่ เพราะตัวนี้มันส่งสัญญาณว่า เอ่อ การจ้างงานมันหดตัวอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นหรือเปล่า <laughs> คือยังไม่มีสัญญาณอะไรบ่งชี้แน่ชัดนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นความกลัวของนักลงทุนไปก่อนล่วงหน้านั่นเองนะคะ แล้วก็บวกกับข่าวของการเข้าเป็นสมาชิก NATO อันดับที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศฟินแลนด์นั่นเองนะคะทุกคน ก็อันนี้ก็สร้างความตึงเครียดในส่วนของ เอ่อ ภูมิรัฐศาสตร์นั่นเองนะคะ แล้วก็จับตามองไปอีกว่าสวีเดนจะเข้าด้วยอีกหรือเปล่า สวีเดนเข้าได้อีกนี่ก็โอ้โห อาจจะบินอีกรอบก็ได้นะ อะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็ต้องจับตามองทีเดียวนะ เพราะฉะนั้น เอ่อ กลับมาที่ราคาทองคำวันนี้เขารอปัจจัยอะไร เมื่อวานเขาเล่นไปแล้วเรื่องความกลัว recession ใช่ไหม ประเด็นถัดมานะคะ วันนี้มีตัวเลขที่จะประกาศในช่วง เอ่อ ตลาดนิวยอร์กนะทุกคน ถ้ากี้จำไม่ผิดเหมือนจะเป็นดัชนี ไอ เอส เอ็ม ไอ เอส เอ็ม พี เอ็ม ไอ กับตัวของอะไรก่อนหน้านั้น Unemployment อ๋อไม่ใช่ เอ ดี พี Non Farm มันก็ยังเกี่ยวกับตัวเลขของการจ้างงานอยู่ดีนั่นแหละนะคะ ถ้าออกมาน้อยอีกเนี่ย ระวังบินอีกรอบได้นะคะ ทอง เพราะว่ามันเป็น เอ่อ การ confirm ความกลัวของนักลงทุนที่กลัวต่อ recession นั่นเองนะคะ โอเค แต่ว่าถ้าตัวเลขออกมาแบบไม่ได้หวือหวามากหรือแบบตามคาดการณ์หรือว่ายังบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังแข็งแรงอยู่เนี่ยก็อาจจะทำให้ทองย่อตัวก็เป็นได้นะคะ ช่วงนี้ต้องจับตามองข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินดอลลาร์เป็นพิเศษเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะผันผวนไปทั้งสองข้างได้นั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้กลับมาที่ลักษณะทางเทคนิคของเรานะ ตอนนี้เห็นแล้วล่ะว่า over เหมือนกันใช่ไหมคะ ที่ time frame สี่ชั่วโมง ถ้าไปไม่ไหวติดที่ สองสี่ แล้วไม่ไหวเนี่ย เราเช็คไปแล้วทีแล้ว resistance นะ แล้วก็ถัดมานะคะ ถ้าหลุดกรอบลงมาหรือว่าเมื่อวานขึ้นไปบริเวณนี้ แล้วลงมาที่เดิมเนี่ย ก็แล้วหลุด หนึ่งเก้าเจ็ดหก อีกรอบนึงเนี่ย ก็ถัดมาก็เป็นตรงนี้นะคะ support สำคัญ หนึ่งเก้าห้าเก้า กลับมาอีกแล้ว หนึ่งเก้าสี่เก้า นะคะ กรอบล่างของ Time Frame Daily แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันนะคะ ด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งเก้าสองแปดจุดแปดหนึ่ง นั่นเองนะคะ ช่วงนี้ทองคำวิ่งแรงมากเลยนะคะ ก็ระมัดระวังนะ ถึงจะโอเวอร์แล้วก็เป็นขาขึ้นที่แข็งแรง แล้วก็ดูมีปัจจัยกระตุ้นค่อนข้างเยอะเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังในการแบบเผลอบินอีกรอบหรือเปล่า โดยเฉพาะช่วงข่าวเนี่ยต้องเป็น เป็นช่วงวัดใจอีกรอบหนึ่งนะ โอเค ทีนี้ เมื่อกี้เราดูที่มุมมอง Time Frame Daily เนาะ เราเห็นว่า เอ่อ ระยะถัดไปนะคะของ Resistance สำคัญ ในฝั่งขาขึ้นหรือว่า Resi- เอ่อ ในฝั่งที่แบบจะขึ้นไปต่อเนี่ย มันไกลมากเลย สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ย มีระยะที่แบบอาจจะชะลอก่อนได้ไหม มีนะ เมื่อวานเรามองอะสุดระยะสวิงรายวันอะอยู่ที่บริเวณราคา สองศูนย์สามสองถึงสามสาม เนาะ อันนี้คือแนวย่อยเนาะ สองศูนย์สามสาม นะ เมื่อวานนะ แถวๆนั้นนะ แล้วก็ขึ้นไปอีกคือ สี่แปด นะคะ ดูตามระดับ ฟิโบนัชชีเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวดูให้ ย่อยเหลือเกิน <laughs> แล้วก็มองไม่เห็นด้วย สี่แปด แล้วนะ แล้วก็ไป ห้าสี่ นะคะ แล้วก็ไป หกหนึ่ง นะคะ แล้วก็ไปนู่นเลย เจ็ดศูนย์ เลย <laughs> ไต่ระดับไปเองแล้วกันนะ ก็ เอ่อ ตอนนี้ก็คือระมัดระวังก่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูข่าวเย็นนี้ก่อนข่าวจะกระชากไปทางไหนนั่นเองนะครับ ช่วงทุ่ม ทุ่มครึ่งหรือว่าทุ่มสิบห้านี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับข่าวช่วงนี้เนาะ โอเคเนาะ สำหรับราคาทองคำ วันนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย